สอนศาสตร์นิวส์กลับมาอัปเดตข่าวสารการศึกษากันอีกเช่นเคยนะครับนี่ก็นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับนักเรียนนักศึกษาอีกเพราะล่าสุดครับมีมติให้ยกเลิกการกำหนดเวลาเรียนปริญญาในระดับอุดมศึกษาทุกระดับโดยการกำหนดระยะเวลาสำเร็จการศึกษาแบบเดิมจะเป็นดังนี้ระดับปริญญาตรี สี่ ปีไม่เกิน แปด ปีปริญญาโท สอง ปีไม่เกิน ห้า ปีปริญญาเอก สาม ปีไม่เกิน หก ปีเพราะทุกวันนี้ครับโลกเปลี่ยนเทคโนโลยีสังคมที่เราจะพัฒนาคนก็เปลี่ยนไปซึ่งการกำหนดระยะเวลาไม่ตอบโจทย์การพัฒนาคนเพราะระหว่างเรียนเด็กอาจไปทำงานหรือหาประสบการณ์ต่างๆนอกห้องเรียนตามความจริงการเรียนปัจจุบันต้องออกไปทำงานทำภาคเอกชนเดินทางท่องเที่ยวหาประสบการณ์เพื่อเรียนรู้ตัวเองและกลับมาเรียนหนังสือก็จะได้สิ่งใหม่ๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจำกัดการศึกษาด้วยเวลานับเป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาที่สำคัญเลยแหละครับ